สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนครับพี่ๆเพื่อนครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มากับน้องเฟิร์สนะครับสองคนนะพี่ๆเพื่อนเฟิร์สสวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีครับผมเฟิร์สลูกปีพงศ์ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับพี่ๆเพื่อนครับผมนะกับน้องเฟิร์สมีธุระที่เราจะต้องมานอนเฝ้าวัวนะพี่ๆเพื่อนวัวก็คือจะอยู่ด้านหน้า
ใช่
ซึ่งเราไม่รู้ว่า ค่ำคืนนี้เราจะได้เจออะไรหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าให้เรามาเฝ้าวัวเพราะได้เกิดการมีเสือสมิงหรือคน นะที่กลายร่างเป็นเสือสมิงนะพี่ๆเพื่อนครับ มันจะมาเล่ร่อนกินเสือเอ้ยมันจะมาเล่ร่อนกินอันนี้เขานะพี่ๆเพื่อนก็คือกิน วัวนะก็ได้เกิดลูกวัวออกก็คือลูกวัวได้หายไปนะพี่ๆเพื่อนก็ คุณตาตอนนี้ก็ไม่อยู่คุณตาเลยให้ผู้ผมมาเฝ้าแทนนะพี่ๆเพื่อนครับก็โอเคคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวัวกันดีกว่าพี่ๆเพื่อนถ้าพร้อมเราไปครับ นี่นะพี่ๆเพื่อนครับวัวที่เราจะต้องดูก็คือมันจะนอนอยู่บริเวณนี้ก็คือพวกมันนอนด้วยกันหมดเลยคือพวกมันกลัวนะเฟิร์สเนาะ
ใช่
นี่ครับ ก็คือลูกวัวนะพี่ๆเพื่อนมันได้เกิดไหน
นู่น ลูกนู่นลูกวัวพี่
อันนั้นก็เพิ่งลูกวัวเพิ่งเกิดใหม่ไง
ใช่
แต่ชุดที่แล้วที่ลูกวัวเกิดนะพี่ๆเพื่อนได้เกิดการหายไปก็คือคุณตาได้เจอยังเสือสมิงนะมามากินลูกวัวนะพี่ๆเพื่อนต่อหน้าต่อตาเขาเลยซึ่งเขาก็
ไม่มีพี่ เฮ้ย
ลองเฟิร์สซึ่ง
เฮ้ย
นี่นะวัวนะพี่ๆเพื่อนประมาณนี้
นู่นนู่นนู่นพี่ลูกวัวสองตัว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อืม ก็เดี๋ยวผมจะนับวัวให้พี่
พี่สามสามตัวเลยพี่
ไหน
นี่
สองตัวเอง
สามตัวนี่พี่มันนอนใต้ท้องลูกมันไอ้แม่มัน
นู่นตัวหนึ่ง ก็นั่นแหละ ก็ประมาณนี้พี่บินเพื่อนครับโอเค
มันน่ะมันน่าจะข้อสี่ตัวมั้งพี่
ไม่รู้เหมือนกัน ก็โอเคครับพี่บินเพื่อนเดี๋ยวเรา รอลุ้นกันดีกว่าเราจะได้เจออะไรหรือเปล่าถ้าเราจะได้เจอเราต้องปกป้องวัวนะไม่งั้นวัวเราจะเหลือน้อยลงมากพี่บินเพื่อนเมื่อก่อนนี้มีเป็นสิบตอนนี้หายไปหมดแล้วนะคือได้เกิดการเสือสมิงออกอาละวาดคือหนักมากครับโอเคไว้เจอนะครับเอพี่บินเพื่อนเดี๋ยวผมกับน้องเฟิร์สเราจะเข้าไปแอบซุ่มดูนะเฟิร์สมา
มันยืนเลย
เข้ามาเร็วเฟิร์สนั่งนี่ ซึ่งเราก็จะมาแอบดูตรงคอกวัวตรงอันนี้ฟางนะ เย่นะ เย่เสีย
ไม่รู้ว่าจะเจอใครไหม
ใช่ใช่ เฮ้ย เฟิร์ส เฟิร์สเฮ้ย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 ใคร เฟิร์สเฟิร์ส
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไป ไม่ต้องเฟิร์สมีนะ
มีสิพี่
มีนะ สามเมกะเพลนะ ไป ไม่ต้องมายุ่งวัว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฟิร์สระวังตัวนะ
ได้เลยพี่
เข้าไปแล้ว เย่ได้ เฮ้ย เฮ้ย
ซูมไปดู
เฟิร์สแล้วเฟิร์สนู่น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ก็คือวัวยังมีแม่ลูกอ่อน ใครครับ ใครดาเลอร์เขาไปยองน่ะ ไปแล้วแหละ
ဟေးငါကြား
เฮ้ย
ကွာနွားတွေစားဖို့လာတယ်
เฮ้ยไปแล้วแหละ
နွားတွေလာစားဖို့ငါနွားလာစားဖို့
เฟิร์สปิดไฟฉายแฟลช
ဟော
ไปแล้วแหละ
နွားလာစားဖို့
เขาคุยภาษาพม่าเฟิร์ส
มันเขา
နွားတွေလာစားဖို့ကြားလာပြီကွာဟေးอืม
ผมฟังไม่ออกเลยพี่
အ ာ
พี่ก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน
ဟေး
อีซี่ยังไง
ငါနွားတွေလာစားဖို့ကွာ ဟေး
อย่ามายุ่งวัวผมนะคือวัวแตกตื่นหมดแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
နွားတွေငါလာစားဖို့ကွာကြားကွာငါကြားကွာအာအာဟေးဟေး
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรกันเจ้าวัวไม่ต้องตกใจ มอมอมอ คุณเป็นใครครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ငါကြားကွာနွားတွေစားဖို့လာတယ်ကွာอืมอืมအာနွားတွေကောင်တော့ငါစားမယ်ကွာနွား တွေကောင်ငါစားမယ်ကွာ
เฮ้ย ลูกวัวเปิด
เฮ้ยเฮ้ย
ဟေးဟေး
ไปละ
ตัวอะไรเข้าปากผมก็ไม่รู้พี่
เฮ้ย
ကြားကွာ
เฮ้ย
နွား
ผม
စားမယ်ကွာ
ไปไปเลย ไปเลย ไปเลย เอามามา
ดีนะพี่ แม่แม่วัวมันดูแลลูกมัน
ใช่ คือตัดอันนี้ลงมาให้วัวกินก่อน
เกือบโดน
ไปไหนแล้วเฟิร์สอาส่องดู เฮ้ยอยู่นู่นอยู่เลย เฟิร์สระวังตัวนะเฟิร์ส มาเก้เมื่อได้เยอะเนาะ
นะ ပြားကွာ
มาเก้เมื่อได้
နွားတွေကိုစားဖို့ကွာ
เฮ้ยเฟิร์ส ลิเมอร์ดาเลอร์ผู้เซลูนะ
လာကြ
เฟิร์สระวังตัวนะ เฟิร์สระวัง ระวังตัวนะเฟิร์ส
เฮ้ย พี่ช่วยผมด้วย จะมาไม่ได้แน่นอน
เฟิร์สอย่าประมาทเฟิร์สอย่าประมาท
နွားတွေကိုလာစားမယ်ကွာ အာ
เฟิร์สอย่าประมาทนะเฟิร์ส
คนเหนื่อยเลยพี่
อย่าประมาทเฟิร์สอย่าประมาทเยไซลองเยไซตะลูเมื่อดา เยอะได้ชะขั้วอยู่ เฟิร์สระวังตัว
มันใจตัวหรือไม่ล่ะเหี้ยหรอ
ระวังตัวตอนนี้วัวแตกตื่น
ไอ้เชื่อหรือมั้ง
ตัวแล้วเฟิร์ส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะเข้าไปทำร้ายวัวอยู่แล้ว เกไซตะลุเมื่อเกเมื่อได้เยอะได้เฉขั้วอยู่
ฉันน่าเสีย
ใจเย็นใจเย็น ทำอย่าทำเลยลูกวัวหายไปเยอะแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มอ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  เฮ้ยลูกวัวลูกวัวจะเป็นไรไหม
เดี๋ยวมันวิ่งไหวเลยพี่ วิ่งวัวไปมั่วซั่วเลยพี่
เกลิโยเกลิโยเกเมอร์ดาเยอะแดชะควายโย เกไซตะลูนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไหวพี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ยิงพวกคนเดียวได้ไง
เฟิร์ส
อะไรพี่
เป็นไงบ้าง ขึ้นต้นไม้ทันไหม
ไม่ทัน
หาเร็ว
ไม่ทัน
ไปไหนแล้ว เฟิร์สขึ้นมาเร็วขึ้นทันเฟิร์ส
ไม่ทัน พี่เหยียบให้ผมตายได้เลยนะ
ไอ้เฟิร์สขึ้นมาเร็ว เร็ว ควายชูขี้ควายชูดามีนะ เร็วเฟิร์ส
เลอะเลอะเออ
โอโคโอโคทันนาละครับ เฟิร์สเร็ว พี่อาจจะบุษทองใส่เคยละครับ เร็วเฟิร์สเร็ว ขึ้นมา
เยอะเยอะ
เกเสีย เร็วเฟิร์ส เข้ามาเร็วเฟิร์สเร็ว มันขึ้นจากไหนแล้ววะ เร็วดิ
สามแอ
ไอ้เฟิร์ส เป็นไงบ้าง
เหนื่อยเลยพี่
เร็ว
พี่ก็ปีนต้นไม้ไวชิบหายเลย
ฮะ
โคตรเหนื่อยเลยพี่
เข้าใจเข้าใจ
เลยตามผมมา เลยตามผมคนเดียวเลยพี่
เป็นไงบ้างวะไอ้เฟิร์ส
เหนื่อยพี่
เขาขึ้นไม่ได้หรอก
ใช่ แต่เมื่อกี้นะ
โหต้นไม้เขย่าเลย
เฮ้ย
ต้นไม้เขย่าเลยเฟิร์สดูดิ พี่พี่เมื่อครับ
นี่เรามาดูไว้เขาหรือว่าเราวิ่งหนีเขาเนี่ยพี่
ไม่รู้อ่ะกูก็เอาชีวิตเหมือนกันแหละเฟิร์สเว้ยเสือนะเว้ย
ผมก็หนีที่บ้านเลย
มันจะไปละมันไปละ
ไปแล้วลองเคยอะลองเคย
เอาไปไหนแล้วเฟิร์สเสือไปไหนแล้ว
รู้กันพี่ ลองเคยอ่ะ เลี้ยวท่า ลองเคยอ่ะ
อะไรนะเฟิร์ส
เลี้ยวท่า
เฮ้ยคุยภาษาไทยดิอย่าคุยภาษากะเหรี่ยง เฮ้ยแมงเขาจมูกเฟิร์สเอาก็กูกูสั่งขี้มูกใส่มึงอีก เขาจมูกเอ้ยเขาปากกูโอเคครับพี่พี่เพื่อนผมขออนุญาตดูกับน้องเฟิร์สก่อนเข้าไปไหนแล้วเฟิร์ส
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เฮ้ยนู่นไง
เฮ้ย มาแล้ว ชิบหายแล้วมึงเอ้ย
วัวเราอ่ะทีเนี้ยวัวเราเฟิร์ส
วัวก็เหมือนเรานั่นแหละตอน
เฮ้ยพี่ทิ้งวัวเขาไม่ได้
จริง
เดี๋ยวพี่ลงก่อน
พี่ลงก่อนผมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมรอบนต้นไม้ เดี๋ยวผมไป ทิ้งพี่ไม่ได้เลย
เอาเฟิร์สถือกล้องให้หน่อย นี่ถ่ายให้พี่พี่ให้รับชมกันความสูงอ่ะ
ความสูงไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ
เอ้ยเข้าไปที่วัวแล้ว
เฮ้ยพี่เร็วๆสิ
เฟิร์ส โทรศัพท์มา
ควายอ่ะผมโยนเลยพี่
เอ๊ะ มากระลาตุ้ย
พี่พาย
โทรศัพท์หล่น เฟิร์สลงมาเร็ว เฟิร์สเร็ว อย่าลำ เร็ว วัวไป เข้าไปที่วัวเร็วไอ้เฟิร์สกูไปก่อนนะ ไปปกป้องวัวก่อน เฮ้ย เฮ้ย อย่าใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรกับวัว
ยาวกว่า
เฮ้ย
ซาโบอ่า
เฮ้ย อย่ามารีพ้องนะเมื่อได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ่ะ เขาจู่โจมไงผมดู ดูดิ เฟิร์สระวังตัว ดูนะเขาควักผมทีเดียวพี่พี่เพื่อน สองข้าง ลิเมอร์ดะเมื่อดาชนะได้ ใจเย็น มีอะไร อย่าไปทำวัว เฮ้ย โอ้แตกตื่นหมดแล้วอะ มอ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  คือผมจะเรียกวัวนะพี่พี่มัน มอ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  เก็บลิเมอร์ได้เชฟซะ
เบอร์ได้ยา จับเลย
วัววิ่งไปไหนแล้วเฟิร์สดูซอง
เยี่ยมเลยนะช่วยอยู่ อยู่ เอา นี่มึงวิ่งแล้วเหรอ
กูไม่ได้ชี้กูเรียกว่าเอาชีวิตโอ้ย
สวัสดีครับ ทุกคนตอนนั้น
บอกคนละ เป๊ะลิเมอร์ดาสบุซะ
บายไปปุ้ยด่า เนี่ยอะไรเนี่ย
เบยอะลีลีลูนะ ลีลู
ไปทางมาแล้วพี่
มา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  มา เฮ้ยเฟิร์สเข้าไปแล้ว เฮ้เฟิร์สไปลงจากต้น ลงงานเร็ว
พี่ไม่ดูมันมั่นใจเลย
ลงก่อน โอเคครับพี่บินเพื่อน เราขออนุญาตอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวไว้เจอโอเคครับพี่บินเพื่อนครับ
เหนื่อยมากเลยพี่
ใช่
พี่นี่แหละทิ้งผม
เฮ้ยพี่ไม่ได้ทิ้ง ก็
ผมปีนผมก็ปีนต้นไม้ไม่ค่อยชำนาญเลยแล้ว
ก็โอเคพี่บินเพื่อนก็คือตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วเราก็คอยอัปเดต หรือเราก็คอยดูวัวนะ
เอง
วัวตอนนี้มันก็ยังพอแตกตื่นอยู่พี่บินเพื่อนครับเดี๋ยวเราก็จะต้องให้มันกลับมานะ ก็ตอนนี้เสือสมิงก็ ไปนู่นละพี่บินเพื่อนไม่รู้ว่าไปไหนละก็ ต้องฝากพี่ๆเพื่อนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ คลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จริงๆครับ ก็ นะเฟิร์สเนาะ
ครับ
ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมขอละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปพี่ๆเพื่อน ก็ถ้าผมกับน้องเฟิร์สไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะ คือตอนนี้เป็นเวลาดึกมาก ผมกับน้องเฟิร์สคือยังไม่ได้นอนเลย ก็เราดูวัวนะตั้งแต่ห้าทุ่มตอนนี้ตีสองพี่ๆเพื่อนก็คิดดูว่ากี่ชั่วโมงแล้วนะครับโอเค เราไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับเฟิร์ส
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับราตรีสวัสดิ์ครับ